สวัสดีครับมีพี่น้องหลายท่านถามเข้ามานะครับว่าโครงการเดินสำรวจเกี่ยวข้องอะไรกับโครงการบอกดินหรือไม่นะครับวันนี้ผมช่องบุรพาสตอรี่ก็จะมาตอบให้นะครับว่าเกี่ยวข้องกับโครงการบอกดินเฟส1เฟส2เฟส3หรือเปล่านะครับหรือหากเราไม่ได้แจ้งโครงการบอกดินเรามีวิธีการทำแบบไหนที่จะให้เจ้าหน้าที่เดินสำรวจรังวัดทำแผนที่ออกโฉนดให้เราได้นะครับ ก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมให้กำลังใจนะครับโดยการกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามให้ช่องบุรพาสตอรี่ด้วยนะครับเราไปดูเนื้อหาสาระกันได้เลยนะครับ ในส่วนของโครงการเดินสำรวจ นะครับก็จะใช้แผนงบประมาณปี 2568 นะครับตอนนี้ก็หลายๆจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ประกาศในเขตอำเภอแล้วนะครับว่ามีอำเภอไหนตำบลไหนนะครับท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Facebook ของสำนักงานที่ดินจังหวัดนั้นๆได้เลยนะครับก็จะมีการประกาศไว้นะครับแล้วก็จะมีการประกาศไปยังศาลากลางจังหวัด นะครับ และที่สำคัญผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตนะครับจะต้องรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับโครงการเดินสำรวจนะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถสอบถามที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันได้ นะครับในเบื้องต้นนะครับ เรามาดูข้อมูลกันนิดนึงนะครับว่า ดูข้อมูลกันนิดนึงนะครับ โครงการเดินสำรวจนะครับโครงการบอกดิน เฟส1เฟส2เฟส3เป็นเฟส2และเฟส3นะครับ ที่จะ นำมาเดินสำรวจในครั้งนี้นะครับก็คือใครที่ไปแจ้งด้วยสมาร์ทโฟนเฟส2และเฟส3โครงการบอกดินนะครับก็จะอยู่ในแผนงาน ของงบประมาณปี68 นี้ ด้วยนะครับเพราะว่างบประมาณนี้รู้สึกจะใช้ไปจนถึงงบปี 2506 ปี 2570 เลย นะครับ ก็สำหรับใครที่แจ้งโครงการบอกดิน 2 3 ไว้นะครับก็ให้เตรียมนะครับอย่าหนีไปไหนนะครับก็เตรียม ไม่ว่าจะเป็นเอกสารนะครับรูป บัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ เอกสารที่ท่านจะยื่น ให้เจ้าหน้าที่ไปเดินสำรวจนะครับถ้าใครมีนส.3ก็ให้นำ ไปด้วยนะครับหรือใครมีใบเสียภาษีหรือมีหลักฐานการทำประโยชน์ก็ให้แนบ นะครับแล้วก็ส่งไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านได้เลยนะครับเพราะวัน ที่เจ้าหน้าที่เขา เดินสำรวจลงมานะครับก็จะมี การมารวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับก่อนที่จะประกาศให้พี่ป้าน้าอาทราบอีกทีนึงว่าจะเดินไปในตำบลไหน ตำบลไหนนะครับแปลงระวางที่เท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับคำถามนะครับว่าถ้าไม่ได้คุณหนุ่มเนี่ยถ้าไม่ได้ลง โครงการบอกดินนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟส2และเฟส3อ่ะ เจ้าหน้าที่เขาจะเดินให้เราหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือแจ้งมาแล้วนะครับ ได้มีการแจ้งมาแล้วนะครับจาก โครงการเดินสำรวจนะครับก็คือให้เรารวบรวม พยานและหลักฐานนะครับก็คือ1แหละให้เอา โฉนดนส.4หรือที่ดินข้างเคียงนะครับที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ เป็นการถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของหลักฐานการเสียภาษีนะครับแต่ปัจจุบันนี้ถ้าที่น้อยไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ได้เสียก็ไม่เป็นไรหลักฐานการครอบครองที่ดิน นะครับทำไมต้องใช้โฉนดข้างเคียงใช่ไหมครับเพราะว่า จะได้รู้ตำแหน่งพิกัดที่ดินที่ถูกต้องนะครับก็จะได้เดินสำรวจไปพร้อมๆกัน นะครับใครที่กังวลนะครับว่าไม่ได้ลงโครงการบอกดินไว้จะไม่ได้เดินสำรวจ ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าตอนนี้ ก็ให้รวบรวมเอกสารทุกอย่างนะครับแล้วก็ยื่นไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับเจ้าหน้าที่เขาเดินสำรวจก็จะเดินทั้งตำบลนะครับก็จะสามารถเดินไปได้เลย นะครับ พอเดินสำรวจแล้วจะออกโฉนดได้ไม่ได้ นะก็ขึ้นอยู่ที่ที่ดินตรงนั้นนะครับอยู่ในที่สงวนห่วงห้ามหรือเปล่านะครับเรามาดูที่ สงวนห่วงห้ามกันบ้างนะครับ ที่สงวนห่วงห้ามนะครับ ตามที่ได้ระบุไว้นะครับก็คือจะมี ตามกระทรวงนะครับที่ประกาศไว้ฉบับที่ 43 และข้อ 14 นะครับก็เป็นที่ป่าที่ภูที่เขานะครับที่ ห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่าเขตราชพัสดุนะครับหรือว่าเป็นที่ราบเชิงเขามากกว่า 35% ขึ้นไปนี้ก็ไม่ได้หรืออยู่ที่ ติดกับภูเขานะครับในรัศมี40 เมตรนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของทุ่งเลี้ยงสัตว์นะครับที่ธรณีสงฆ์ บ่อบาดาลที่ราชพัสดุพวกนี้ไม่ได้นะครับที่สปก.ที่นค.นะครับนค.คืออะไรนค.คือนิคมสร้างตนครับเป็น ขึ้นตรงกับกรมพัฒนาสังคมนะครับอันนี้ส่วนสปก.ก็เป็น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะคนละกระทรวงนะครับเพราะว่าการออกโครงการเดินสำรวจออกจดหมายพี่น้องประชาชนจะขึ้นตรงกับ กระทรวงมหาดไทย นะครับจะคนละสายงานกันเนาะ แล้วก็เป็นที่ป่าไม้นะครับป่าสงวนพวกนี้ไม่ได้นะครับส่วนสค1หลายท่านสงสัยนะครับว่า จะเดินหรือเปล่านะครับผมบอกได้เลยนะสค1เนี่ย ก็คงจะไม่เดินหรอกครับเพราะว่า ใช้ระยะเวลาการแปลภาพถ่ายทางอากาศโดยต้องมีคำสั่งศาลอันนี้จะ ใช้เวลานานนะครับซึ่งผมเคยลงคลิปให้ไปหลายรอบแล้ว นะครับ จะใช้เวลานานเนาะก็สำหรับใครที่มีนส3นะครับถ้าไม่อยากไปออกเฉพาะรายนส3ไม่อยากจะออกเฉพาะรายก็สามารถไปยื่นออกครั้งนี้ได้นะครับเสียเงินแค่100-200นะครับนะในการออกโฉนดครั้งนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู ว่าจะสามารถออกโฉนดได้แบบไหนจะออกได้จริงไหมนะครับ คือเป็นการคาดคะเนลักษณะแบบนี้นะผมจะแนะนำเลยเนาะก็คือจะมีที่ดินล้อมรอบเนี่ยคุณลองจินตนาการตามผมไปนะที่ดินล้อมรอบนะครับ จะต้องเป็นโฉนดนะครับ ถ้าเป็นโฉนดแล้วไอ้ที่ดินที่เหลืออยู่ตรงกลางของเรานั่นแหละเขาเรียกว่าที่ดินตกสำรวจอันนี้มีโอกาสที่จะออกโฉนดอย่างมากเลยนะครับ หน้าจอดับก็จะมีออกโฉนด มีโอกาสออกโฉนดได้อย่างสูงเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่า รอบๆเราเป็นโฉนดหมดแล้วก็แสดงว่าไม่ได้ติดข้อห้ามโอนแต่อย่างใดนะครับบริเวณตรงกลางเราก็มีโอกาสนะต้องใช้คำว่าโอกาสที่จะออกโฉนดได้นะครับตราบใดที่เรายังไม่ได้โฉนดก็ยังไม่ฟันธง 100% นะครับ นะบางครั้งโฉนดรอบๆข้างเราอาจจะได้มาโดย ครั้งนั้นเป็นการออกเฉพาะกิจก็ได้นะครับแต่ที่ดินที่หลงเหลืออยู่คือไม่สามารถออกได้อีกแล้วนะครับเป็นที่ต้องห้ามอะไรประมาณนี้เป็นที่สาธารณะที่พลเมืองใช้ร่วมกันเป็นที่ ตื้นเขินอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ ท่านเข้าไปทำประโยชน์อยู่แต่ยังไงก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้สิทธิ์ก็คือท่านจะต้องครอบครองทำประโยชน์มาแล้วก็ไม่ได้อยู่ในที่ดินของรัฐสงวนห่วงห้ามแต่อย่างใดนะครับอันนี้จะ สามารถออกโฉนดได้นะครับทีนี้พอออกโฉนดแล้วทำยังไงต่อนะครับออกโฉนดเราไม่ต้องไปที่สำนักงานที่ดินไม่ต้องไปที่ไหนเลยนะครับเขาจะเอามาให้เรานะครับเจ้าหน้าที่นะครับ บางครั้งเรียกคำว่าเขาก็ต้องขออภัยนะคือ มันเป็นการพูดนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่นะครับจะนำมาให้เราที่บ้านผู้ใหญ่บ้านในวันนั้นนะครับเราก็จะได้รับโฉนดโดยไม่ต้องไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินนะครับเพราะว่าไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าเป็นโครงการเดินสำรวจโดยขับเคลื่อนโดยกระทรวงมหาดไทยจะมีศูนย์เดินสำรวจเขาพิจารณาในการออกโฉนดให้ท่านนะครับ นะวันที่เขาไป วันที่ช่างไปนะครับเดินสำรวจนะท่านจะต้องไปชี้ไปนำห้ามหนีไปไหนนะครับไปชี้ ไปนำก็คือนำตามที่ นำเจ้าหน้าที่เขาสำรวจนะครับ รังวัดนะครับว่าเราทำกินถึงไหนถึงไหนนะครับอย่าหนีไปไหนนะครับหากท่านหนีเจ้าหน้าที่ไม่รู้นะครับว่าจะ ทำยังไงให้นะเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นคนทำกินในพื้นที่นะครับท่านจะต้องไปนำไปชี้ไปตามนะครับแล้วก็ต้อง แนวเขตข้างเคียงก็ต้องเห็นพ้องต้องกันนะครับอย่าไปคัดค้านอย่าไป ด่ากันนะครับเพราะว่าการเดินสำรวจนานๆจะได้เดินเนี่ยสุดยอดเลยนะครับนะโอกาสมาถึงแล้วท่านรีบคว้าไว้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมออกมาพูดมาคุยในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์แก่พี่ป้าน้าอาอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องบูรพาสตอรี่นะครับมีอะไรก็ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็จะมีลิงก์ไลน์แล้วก็มีข้อความที่ระบุไว้นะครับ ว่าจะต้องดำเนินการยังไงต่อนะครับวันนี้ช่องบูรพาสตอรี่ขอเอาข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับอย่าหนีไปไหนนะครับ ถ้าท่านไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามช่องของผมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเพราะใช้งบประมาณปี 68 นะครับสิ้นสุดที่กลางปีหน้าเลยทีเดียวสวัสดีครับ